สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้นะครับก็มาพบกับตอนพิเศษนะครับเพิ่นว่าเราจะมา
ค่ะ
แจ้งนะครับว่าโปรโมชั่น CPF Feed ออนไลน์เนี่ยที่เราได้ทำมาตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนนะครับ
ค่ะ
ผ่านมาแล้ว 1 เดือนเนี่ยเป็นไงบ้างวันนี้ก็เลยมีน้องอมเพียงนะครับ เข้ามาอยู่ในร่วมเป็นพิธีกรด้วยกันนะครับ ผมก็ฟู่นะครับจาก CPF Feed นะครับ
ค่ะ แล้วก็อมเพียงจาก CPF Feed ค่ะ
ครับอมเพียงครับ วันนี้นะครับก็ถือโอกาสพิเศษนะครับ ว่าช่วงหลังเลิกงานพอดีนะครับ ต้องบอกว่าเราสองคนเลิกงานแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าทุกท่านได้ยินเสียงของเรานะครับ ผู้ชมนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ก็แน่นอนนะครับ ช่องทางของเรานะครับ ที่เอาไว้ติดต่อ สื่อสารประชาสัมพันธ์จาก CPF Feed ของเรานะครับ เราก็จะมีอยู่ทั้งหมด 4 ช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับที่ CPF Feed ครับ
แล้วก็ YouTube นะคะ CPF Feed Solution ค่ะ
ครับ
นอกจากนี้นะคะ เราก็ยังมี Line แอดค่ะ มี Line แอด2ตัวด้วยกันนะคะ ก็คือ @CPF Feed แล้วก็ @CPF Feed Solution ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ เรายังมีเว็บไซต์หลักของเราค่ะ ที่เป็นแหล่งรวบรวมความรู้ต่างๆค่ะ ก็คือ www.cpffeedsolution.com นั่นเองค่ะ
ครับก็แน่นอนนะครับว่าที่ผ่านมาครับว่าการซื้อสินค้านะครับ ผ่าน ออนไลน์
ช่องทางออนไลน์ใช่
ครับที่เราสร้างขึ้นมาไว้นะครับ จริงๆคือผ่านตัวแทนจำหน่ายนะครับ แต่เป็นตัวแทนจำหน่ายในพื้นที่นะครับ ที่เราทำเป็น เขาเรียกว่า marketplace นะครับ
ค่ะ
ให้เกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยสั่งซื้อผ่านตัวแทนจำหน่ายของเรานะครับ ที่กระจายอยู่ทั่วประเทศนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมาอัปเดตว่าแคมเปญที่เราทำออกไปเนี่ย สินค้าอะไรบ้างที่ถูกแลกไปเยอะมากนะครับ
ทองเลยค่ะณวินาทีนี้นะคะ
ทอง
เพราะว่าแคมเปญ Mid Year Super Sale ของเราเนี่ยก็คือเทศกาลแลกแต้มแห่งปีนะคะ 1 แต้มเท่ากับ 1 คะแนนเท่ากับ 1 บาท เพราะฉะนั้น ราคาทองตอนนี้เท่าไหร่คะพี่ฟู
โอ้จริงๆถ้าราคาทอง1 บาท1 บาทไทย
ถ้า 1 บาท 1 บาท
มันแล้วแต่วันวันนี้ก็ประมาณ
ค่ะ
30,300 บาท
ถ้าสมมุติว่าทอง 30,300 บาทเราใช้กี่แต้มคะถ้าปกติแล้วถ้าไม่ใช่เทศกาลนี้
จริงๆก็ต้องเกือบ 150,000
150,000เนาะ 150,000นี่ถ้าคำนวณเป็นยอดซื้อก็คงแบบหลายล้านอยู่
ใช่ ใช่
ก็แต่ว่า Mid Year Super Sale ค่ะ1คะแนนเท่ากับ1บาทเพราะฉะนั้นถ้ามีทอง1บาทในแพลตฟอร์มที่เราให้แลกคะแนนเนี่ยก็ใช้เพียงแค่ 30,000 คะแนนค่ะ
ครับผมแต่เผอิญของรางวัลของเราเรามีให้แลกเป็นสลึง
1 สลึง
ใช่ไม่ใช่1 บาทนะครับก็ต้องขออภัยด้วย
ค่ะ ค่ะเป็นการยกตัวอย่างแบบให้เห็นชัดเจนแบบว่าค่ะอย่างตอนนี้นะคะก็ที่ฮอตฮิตคนแรกบ่อยๆก็นี่เลย
ครับผม 5โอเค ก็เป็นทองนะครับ
ค่ะสร้อยคอค่ะ
ก็สร้อยคอทองคำนะครับที่เราทำขึ้นมาก็ยังได้รับความนิยมนะครับแต่บางท่านอาจจะบอกว่าแต้มไม่ถึง
ค่ะ ค่ะ
ทำยังไงนะครับก็ ชี้แจงตรงนี้นะครับว่าการสะสมแต้มมันมีได้2แพลตฟอร์มนะครับหนึ่งก็คือซื้อกับตัวแทนจำหน่ายเรานี่แหละก็คือผ่าน cpffeedonline.com แต่อีกช่องทางหนึ่งคือสำหรับผู้เลี้ยงโคนมเกษตรกรที่เลี้ยงโคนมนะครับสามารถเข้าไปบันทึกประสิทธิภาพนะครับแล้วก็
ค่ะ
บันทึกประจำวันอ่ะ
ใช่
แล้วมันจะมีแต้มให้นะครับตามช่องทางในการ กรอกบันทึกนะครับก็2ช่องทางเนี่ยสามารถที่จะสะสมแต้มแล้วเอาแต้มมาแลกยังมีอื่นๆอีกนะเช่นเชิญชวนเพื่อนเข้ามาสะสมนะครั่บก็สิ่งเหล่านี้มันทำให้แต้มที่อยู่ในมือจะเพิ่มขึ้นได้นะครับ
ใช่ ใช ค่ะ
ก็เอาแต้มเหล่านี้มาแลก ผมเพียงครับแต้มเนี่ยรู้ไหมครับว่าอยู่ได้ประมาณ2ปีนะ
โอ้โห
ไม่ใช่ว่าแลกปุ๊บไม่แลกภายใน3เดือน6เดือนแต้มจะหมดอายุไม่ใช่ไม่นะ
หมดค่ะไม่มี
อยู่ได้2ปี
ค่ะ
แล้วตัวทองเนี่ยครับผมเพียงครับเมื่อกี้ที่บอกว่ามีคนสนใจมากที่สุดใช้กี่คะแนนครับ
อ่ะพอ ตอนนี้นะคะก็เป็นสร้อยคอทองคำ1สลึงจากออโรรานะคะก็ใช้เพียง 11,280 แต้มซึ่งจริงๆแล้วจะใช้ประมาณ 50,000 กว่าแต้มเนาะ
ใช่ก็อย่างที่บอกว่าแคมเปญ Super Sale ของเราจริงๆอ่ะที่ผ่านมาเราจัดอยู่2ครั้งนะครับต้องเรียนแจ้งว่าจัดอยู่2ครั้งนะแต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
คือกลางปีกับปลายปีก็รอติดตามได้นะครับบางท่านบอกอุ้ยคุณฟู่ สะสมยังไงถึงตั้งหมื่นคะแนนนะครับอย่างที่เราบอกแต้มอยู่ได้2ปีรอบนี้ไม่ทันเก็บไว้ก่อนเอาไว้รอบหน้าก็ได้นะครับ
ค่ะ จริงๆก็คือทุกยอดการใช้จ่าย100 บาทก็คือได้1คะแนนไปเลย
ใช่
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นแต้มที่เราสร้างขึ้นมานะครับจากทางทีมการตลาดนี่แหละเพื่อสมนาคุณให้กับร้านค้าและตัวแทนจำหน่ายไป
ค่ะ ใช่ ค่ะ ก็ไม่พี่ๆเกษตรกรมีแลกอะไรกันไปแล้วบ้างเอามาอวดกันได้นะคะ
ใช่ถ้า ที่พี่เกษตรกรที่อยู่ทางบ้านนะครับ
ถ้าว่าใช่
ใครแลกไปแล้วนะครับลองส่งภาพที่แลกไปแล้วเข้ามา ในไลฟ์นี่ก็ได้หรือหลังไมค์ก็ได้นะครับ
ในไลฟ์ก็ได้คอมเมนต์มาเลยค่ะ
เรามีอะไรพิเศษให้ทีมงานให้คนที่ส่งเข้ามาไหม
อุ้ยเราแจกอะไรดีอ่ะ
เอาแจกได้ดิ งั้นโอเคให้แล้วกันใครที่ส่งรูปที่ว่ามีแลกของรางวัลออกไปแล้ว
พี่พูดจะแจกแต้มเหรอคะ
เอาไหมแจกแต้มมันอาจจะดูไม่หวือหวางั้นให้เป็นบัตรกำนัลโลตัสดีกว่า
ค่ะ
200 บาท
ได้เลย
บัตรกำนัลโลตัส200 บาทนะครับ ต่อหนึ่งท่านนะใครส่งรูปเข้ามานะส่งรูปที่แลกของรางวัล
คอมเมนต์กันเข้ามาแลกอะไรไปแล้วบ้างตู้เย็นจริงๆเรามีตู้เย็นด้วยนะ
ใช่
อันนี้กดผิด
แต่จริงๆ
เป็นโชว์ vivo ไปแล้วมีโทรศัพท์มือถือด้วย
แต่ จริงๆตู้เย็นเนี่ย สินค้าชิ้นใหญ่นะ
ค่ะ
โดยใช้แต้มอย่างเดียวเราก็จะส่งถึงบ้านให้นะครับก็
ไม่มีค่าใช้จ่ายในการจัดส่งใช่ไหมโอ้โห
ไม่มีด้วยเพราะจริงๆแต้มเนี่ยมันถูก cover ไปแล้วล่ะ
คุ้มมากๆค่ะเพียง
ครับผม
11,000 ไม่ใช่
ครับ
10,110 แต้ม
ใช่
ตู้เย็น2ประตู
ของยี่ห้ออะไรดีนี่เปิดไม่เห็นยี่ห้ออ๋อมิตซูบิชินะครับก็เป็นมิตซูบิชินะครับถือว่าเป็นแบรนด์เจ้าตลาดด้วย
มิตซูบิชิค่ะ ใช่
ครับ
หรือถ้าสมมติว่าบอกว่าอุ๊ยแต้มไม่ถึง ลองมาดูกันที่พัดลมค่ะเอ้ยตู้เย็นตู้เย็นเล็กก่อนก็ได้เป็นตู้เย็นขนาดเล็กลงมาค่ะ
ครับก็ใช้แค่
ใช้เพียง
4,000
ใช่ 4,000 แต้มจริงๆคิดว่าพี่ๆเกษตรกรซื้อของเข้าฟาร์มครั้งหนึ่งก็น่าจะได้แล้วไหมอ่ะ
ใช่
เนาะ
ก็100 บาทได้1แต้มนะอันนี้คือสำหรับสั่งซื้อออนไลน์
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ถ้าใครที่กรอกในแอปพลิเคชัน Smart Mall นะครับก็ได้เพิ่มนะครับนี้ต้องบอกว่า
ใช่ เป็นพิเศษสำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงโคค่ะก็
ครับ
ในแอป Smart Mall ของเรานะคะเช็คอินทุกวันเดี๋ยวแค่เข้าแอปทุกวันก็ได้แล้วค่ะ1แต้ม
ใช่
เข้า1วันได้1แต้มแล้วถ้าสมมุติว่ามีการบันทึกถึง มีการแบบว่า memo มีการบันทึกว่าวัววันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างบันทึกน้ำหนักหรือบันทึกอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รับแต้มเพิ่มไปอีกเลยตามระบบของเขา
ครับ ใช่ครับก็จริงๆคะแนนอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นรายการว่า ทางแอดมินเองเราจะไม่รู้นะครับว่าแต่ละกลุ่มแต่ละ
ใช่
รายการที่เราบันทึกไปมีแต้มเท่าไหร่อันนี้คนที่ใช้งานจริงน่าจะรู้ดีกว่าพวกผมนะครับหรือ่
ค่ะ ใช
ใครรู้อะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับเช่นบันทึกน้ำนมวันนี้ขายไปกี่
ใช่
เขาเรียกอะไรกี่ลิตร
ไก่กี่ไปกี่กิโลค่ะใช่กี่ลิตรใช่
กี่ลิตรหรือกี่กิโลครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ
หรือแบบจริงๆเหมือนในแอปอาจจะสามารถแยกได้เลยว่าแม่วัวสมมติแม่วัวชื่อแม่กอ
ครับ
แม่กอน้ำหนักวันนี้น้ำหนักเท่าไหร่เข้าไปอัปเดตน้ำหนักเขาได้
ครับ
เมื่อวานน้ำหนักเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะเราสามารถ ดูความเปลี่ยนแปลงของแม่วัวได้แล้วก็วันนี้ผลิตน้ำนมให้เรากี่กิโลค่ะ
ครับผม
ก็สามารถบันทึกได้ซึ่งทุกการบันทึกเนี่ยก็มีแต้มเหมือนกันค่ะ
ครับพอเราดูชิ้นใหญ่แล้วเป็นพวกตู้เย็นนะครับถือว่าเป็นของชิ้นใหญ่นะต้องถือว่าขนส่งลำบากนะครับแต่เราขนส่งถึงบ้านลูกค้าเลยใช่
ค่ะ อืม หน้าบ้านเลยใช่
คือบางท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะบริษัทส่งจริงเปล่าส่งจริงนะแต่เผอิญว่ายังไม่มีคนส่งลูกเข้ามาร่วมรายการนะครับก็เลยจะมองไม่เห็นนะครับ
ค่ะก็มาดูของชิ้นเล็กกันบ้างที่เรามีอะไรบ้างคะพี่ฟู
มือถือ Vivo
เอามือถือ vivo โอเคค่ะมือถือ
โอเค
vivo โอเคค่ะ
ครับ vivo เนาะก็ใช้ 14,000 แต้ม อันนี้จริงๆต้องบอกว่าเราเคยทำ survey ว่าเกษตรกรอยากได้อะไรอันนี้เราก็ไม่มาว่าอะไรกันนะก็คือว่าเกษตรกรว่าเอ๊ะพอจะมีมือถือสมาร์ทโฟนที่
ค่ะ
ราคาไม่แรงแต่คุณภาพเยี่ยม
ค่ะ
ก็ต้องแนะนำยี่ห้อนี้นะ
vivo เลยใช่
ผมไม่ได้สปอนเซอร์จาก vivo นะแต่เราคือเราคัดสรรสิ่งที่ว่าน่าจะคุ้มค่ากับเกษตรกรมาให้นะครับก็จะเป็น
ค่ะ
vivo เนี่ยจริงๆก็เป็นสมาร์ทโฟนที่มีกล้องที่ค่อนข้างจะชัดนะครับแล้วก็จอที่ใหญ่ต้องยอมรับว่าเกษตรกรค่อนข้างจะมีอายุนะครับแล้วก็สายตาจะไม่ได้ดีเหมือนวัยรุ่นนิดนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลย vivo เนี่ยเครื่องใหญ่นะครับแล้วเป็น Android ที่ค่อนข้างจะปรับเปลี่ยนเองได้ง่ายนะครับอย่างบางครั้งผมลงไปพื้นที่เนี่ยผมก็ไปเจอว่าเอ๊ะการตั้งค่าต่างๆเนี่ยผมก็ต้องยอมรับว่า
อืม ใช้งานง่าย
Android เองก็มีความง่ายนะครับ
สวัสดีค่ะพี่เหมียวเหมียว vivo ถ่ายรูปสวยมากจ้า นี่รีวิวจากผู้ใช้จริงแลกไปแล้วยังคะ
ไม่แน่ใจนะครับพี่เหมียวอยู่ตรงไหนนะครับถ้าแลกแล้วนะครับลงส่งรูป
แลกแล้ว ใส่รูปมาในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ
ใช่ก็ลองส่งมาได้นะครับเพราะทางพวกผมเองนะครับ อย่างที่บอกว่าพอแลกของรางวัลเสร็จอ่ะมันแลกแล้วส่งไปถึงเกษตรกรในมือเลยคือเราไม่ได้ให้เกษตรกรมารับที่เราที่กรุงเทพนะครับหรือที่ร้านเอเย่นก็เลยทำให้บางครั้งเราไม่มีลูกที่จะประชาสัมพันธ์นะครับอันนี้ก็เป็นจุดอ่อนของทางพวกผมนะครับก็
ใช่ ใช่ใช่ ก็เลยอยากขอความร่วมมือว่าแบบถ้าพี่ๆเกษตรกรแลกของมันไปแล้วมาแชร์กันหน่อยค่ะ
ช่วยรีวิวหน่อย
รีวิวให้เรา
ใช่ไม่ใช่ว่าเอ๊ะคุณฟู่คุณโม้หรือเปล่าคุณมีการแจกจริงไหม
จริงไหมจริงไหมคะ
เดี๋ยวอาจจะคนบอกอันนี้อาจจะโกหกเปล่าแต่จริงๆเราไม่ได้โกหกนะคือเราแจกจริง
มีแล้วค่ะแจกแล้วจริงๆแล้วก็มีส่งของไปถึงบ้านแล้วจริงๆค่ะก็มีทั้งของเล็กของใหญ่ก็ที่ฮิตๆนะคะที่ได้รับความนิยมมากๆก็อย่างเช่นบัตร
ครับ
PTT ค่ะการ์ด
มาเติมน้ำมัน
ค่ะบัตรเติมน้ำมันใช่
ก็จะมีของปตท.นะครับแล้วก็บางครั้งจะมีของบางจากอันนี้ก็ต้องรอติดตามดูว่าเอ๊ะช่วงนั้นต้องบอกว่าเราไปสรรหาเจ้าไหนมาได้นะครับ
ค่ะ อะไรมาใช่ แต่ในแคมเปญนี้ก็มีโลตัสการ์ดแล้วก็มีปตทค่ะบัตรเติมน้ำมันจริงๆอยากจะแอบบอกว่าบัตรเติมน้ำมันเนี่ยหมดไปเยอะแล้ว
ก็ อ๋อ
ก็ถ้าสมมติว่าใครที่เล็งอยู่นะคะก็แลกก่อนเลยก็ได้
อย่างที่บอก1แต้ม1 บาทบัตร่เติมน้ำมัน500แต้มใช้
ใช 500 บาท
500 บาท500แต้ม
ใช่500แต้มก็คือได้บัตรเติมน้ำมัน500 บาทเลยก็สามารถเติมน้ำมันได้500 บาทเลย
ยิ่งตอนนี้น้ำมันแพง
ใช่เอาไว้ก่อนค่ะ
นะครับ เอาไว้ก่อน
ค่ะ
อันนี้ขอเล่านิดหนึ่งนะหลังไมค์มีพี่ๆเกษตรกรในพื้นที่บอกคุณฟู่ ขอบัตรน้ำมันเยอะๆหน่อยเพราะน้ำมันแพง
อ๋อ
มีเคสหนึ่งครับมีเกษตรกรนะครับเขาแลก 1,000 บาทไป2ใบอันนี้เคสเมื่อประมาณตอนต้นเดือนเนาะที่ว่าผมออกแคมเปญออกไป แลก 1,000 บาทไป2ใบ แล้วพี่เกษตรกรท่านนี้เอาไปใช้ในปตท.
ค่ะ
ไม่บอกแล้วกันอยู่แถวเพชรบูรณ์นะครับไม่บอกนะครับ
อ้าว ไม่บอกไม่บอกค่ะไม่บอก
ไม่บอก พี่เขาแลกไป2ใบเขาไปเติมน้ำมัน 2,000 บาท เผอิญหลังบัตรอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าผมไม่ได้แจ้งไว้ว่า
ค่ะ
หลังบัตรเขาบอกว่าเติม1ครั้งต่อการใช้1ใบ
ใช้ได้ใช่ อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขนะคะสำหรับตัว gift voucher ต่างๆก็คือ1บิลเนาะจริงๆก็เป็นทริคละกันแอบบอกไว้ว่าก็แยกกันเติม2รอบ
ใช่ 1บิล ใช่ก็คือเติม 1,000 บาท2 ครั้ง
2 ครั้งใช่
จะได้ไม่ต้องเสียเงินตัวเองแต่ว่าเอิญพี่ท่านนั้นนะครับเติมไป
ค่ะ
2,000 จะใช้บัตรกำนัล2ใบเพิ่นไม่ได้ใช้ได้แค่ใบเดียวนะครับ
ไม่ได้ใช่ค่ะ
ก็จริงๆถ้าติดปัญหาอะไรก็ทักเข้ามาผ่านฝ่ายขายนะครับผ่านร้านค้าการจำหน่ายเดี๋ยวเรื่องจะมาถึงการตลาดนี่แหละเดี๋ยวผมก็จะประสานกับเอเจนซี่อีกทีหนึ่งว่าเอ๊ะปัญหามันเกิดจากอะไรนะครับหรือของไม่ครบจริงๆไม่ครบแบบไม่มีหรอกครับอาจจะได้ช้าแค่นั้นนะครับ
ค่ะ
คือถ้าสินค้าตกหล่นช้ายังไงทักเข้ามาได้พวกผมก็จะพยายามติดตามให้นะครับเพราะ แต้มทุกอย่างที่เกษตรกรมีการแลกเข้ามาจริงๆถือว่าเป็นทรัพย์สินนะ
ค่ะ ค่ะ คุณเรนนี่ได้รับแล้วจริงๆค่ะแลกอะไรไปหรอคะ
ขอรูปหน่อยได้ไหมครับเพราะไม่งั้นอ่ะ ทางพวกผมก็พูดได้ไม่เต็มปากนะครับ เดี๋ยวหาว่าเป็นหน้าม้านะเดี๋ยวหาว่าเป็นหน้าม้า
แลกอะไรไป จริงๆอยากบอกอีกนิดนึงก็คือว่าบัตรปตท.การเรามีก่อนหน้านี้เรามี500กับ 1,000 บาทเนาะแต่ว่าเหมือน500บาทจะหมดไปแล้ว
ใช่ครับ เอาเหรอครับ
ใช่
500หรือ 1,000 หมด
500เหมือนจะหมดไปแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้เหลือแค่ 1,000 บาทค่ะ
โอเคก็ 1,000 บาท
ก็เหลือไม่เยอะแล้ว
1,000 แต้ม
1,000 แต้มใช่
ก็พี่ๆท่านใดที่มีแต้มอยู่รีบแลกนะครับ
ค่ะ
อย่างที่บอกนะถ้าหมดรอบนี้ของรางวัลหมดสิ่งที่เราอยากได้ของรางวัลมันหมดไปนะ
ใช่ต้องรอย
แต้มไม่หายนะ
แล้ว ค่ะแต่ยังอยู่เหมือนเดิม
รอแคมเปญหน้า
ใช่รอแคมเปญหน้าแต่ก็บอกไม่ได้ว่าแคมเปญหน้าเนี่ยเราจะยังมีบัตรน้ำมันไหมหรือจะเป็นอะไรนะคะอันนี้ต้องรอติดตามค่ะ
ใช่ ใช่ ครับ
ก็แล้วถ้าสมมุติว่าเอ๊ะไม่ค่อยได้ใช้น้ำมันอยากได้เป็นแบบว่าจับจ่ายใช้สอยเรามีที่ไหนบ้างคะพี่ผู้
จับใจให้เช่นอะไรดีครับ
ซูเปอร์มาร์เก็ต
ซุปเปอร์มาร์เก็ต
ไม่มีอาร์ตเวิร์คค่ะเป็นโลตัส
เอาไม่มีอ่ะ จริงๆมันมีโลตัสนะครับ
บัตรโลตัสค่ะ
บัตรโลตัสก็มีทั้ง500 แล้วก็
ค่ะ
1,000 บาท
ค่ะ
นะครับก็จริงๆตัวเนี้ย มันสามารถไปดูในต้องยกมือถือขึ้นมาดูหน่อยว่าเดี๋ยวหาว่าไม่จริงนะครับ เราต้องทำของจริงนะครับ
บัตรโลตัสอะค่ะนี่
เราเข้าไปดูในนี้นะ ไม่รู้เห็นเปล่าเห็น ก็จิ้มไปที่แลกสินค้านะครับพอเรากดเข้าไปอะครับมันจะมีรายการสินค้าให้เราแลกครับอันนี้อาจจะไม่ชัดนะครับ
นี่บัตรโลตัสมาแล้ว
ก็ลองแลกลองเลื่อนเข้าไปนะครับผมขอดูว่ามีบัตรโลตัสไหม
มีอยู่ค่ะนี่ไงบัตรโลตัส อ๋อ
นี่ครับก็จะเป็น gift card บัตรโลตัสนะ 1,000 บาทสีม่วงๆนะแล้วก็มีปตทนะครับลองเข้าไปดูได้นะครับตัวนี้
นี่บัตรโลตัส
ก็จะเป็นโลตัสนะครับ
ค่ะ
ก็ลองเข้าไปดูนะจริงๆสินค้ามีตั้ง28รายการแต่บางรายการหมดแล้วนะครับต้องยอมรับหมดแล้ว
ใช่ หมดแล้วค่ะใช่ใช่หมดแล้วก็ ฮิตฮิตอย่างที่บอกไปค่ะก็คือทองมีทองอ่ะที่หมดไปแล้วด้วยส่วนหนึ่ง
จริงๆต้องบอกว่าเป็นบัตรทองคำนะครับกี่พัน
ค่ะ บัตรทองคำ ค่ะ 5,000
5,000 บาทหมดไปแล้ว
5,000 5,000คะแนน
5,000 คะแนนเรียกแลก 5,000 บาท
ใช่ใช่ใช่
หมดไปแล้วอันนั้นก็ต้องรอแคมเปญหน้านะครับรอบนี้เราไม่ทันละแต่มันยังเหลือทองเส้นก็คือทองรูปประพันธ์นี่แหละ1
ค่ะ
สลึง
ค่ะ
ใช้10,000 กว่าแต้ม
ค่ะ
อันนี้ก็แลกได้นะครับ
แล้วก็บัตรโลตัสค่ะหนึ่งมูลค่า1,000 บาทค่ะยังพอมีอยู่ยังมีอยู่ค่ะ
โอเค งั้นถัดมาสำหรับสายเขาเรียกนะสาย
แล้ว
gadget หน่อย
อ่า
ก็จะเป็นพวก
ใส่อุปกรณ์
Fitbit
Fitbit โอ้โห
จริงๆตัวนี้ผมว่า มันมีประโยชน์เยอะนะสำหรับยิ่งคนที่มีอายุนะครับเราไม่ได้
ค่ะ
พาดพิงใคร
ค่ะ
ตัวผมเองอะผมยังไม่มีนะเพราะยังไม่มีเงินซื้อ
ยังไม่มีอายุ
ยังอาจจะยังไม่ถึงอายุยังไม่ถึงด้วยจะบอกไม่มีเงินซื้อก็นะ
ไม่ใช่จริงๆ Fitbit อะใครๆก็ใส่ได้นะคะคือคนรักสุขภาพดีกว่าเขาก็จะรู้สึกว่า
ใช่สายวิ่ง
ใส่ออกกำลังกายเดินเดินก็ได้ไม่ต้องวิ่งก็ได้แบบนับก้าว
ตรว จสุขภาพ
ตรวจสุขภาพใช้วัดอัตราการเต้นของหัวใจนะคะ
ใช่
ได้หมดเลยค่ะก็ Fitbit อ่ะถ้าเหนือ Fitbit ขึ้นไปอีก
รู้สึกจะมี Apple Watch หรือเปล่า
Redmi ค่ะ
อ๋อ Redmi โอเคโทษทีนะครับจำยี่ห้อผิดนะครับ
หน้าตาคล้ายๆกัน
อ๋อใช่
ค่ะ ก็เป็นเหมือน smart watch ค่ะก็อันนี้ดูข้อความได้โทรออกได้แล้วก็เหมือนเช็คข่าวสารแบบโดยที่เราบางทีสมมติว่าอาจจะแบบ
ครับ
รีดนมวัวอยู่
ครับ
แล้วก็อุ้ยไม่สะดวกหยิบโทรศัพท์เลยเพราะว่ามือเลอะแต่ว่าเราใส่ตัว
ครับ
Redmi อยู่เราก็สามารถอ่ะเอาขึ้นมาดูได้ว่าอ๋อ ใคร message จากใครข้อความจากใครหรือว่ามีอะไรด่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใครโทรมา
ครับ ใช่ ก็รับจากมือถือเลยเอ้ยจากนาฬิกา
ใช่รับจากนาฬิกาเลยใช่อันนี้จริงๆก็ดีนะคะ
ครับ
มีอะไรอีกคะ
มาในห้องครัวหน่อย
ค่ะ
หม้อทอด
หิวแล้ว
นะครับตอนเย็นแล้วนะครับ
ค่ะ
หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับตัวนี้ก็
ไรน้ำมันอ่ะรักสุขภาพ
ใช่ สายน้ำมันนะครับ
มีอะไรคะ
มีเตาย่าง เดี๋ยวกันนะ คลิกพร้อมกันนะครับเตาย่างนะครับก็สามารถแลกได้ใช้แต้มไม่เยอะด้วย1,000 กว่าแต้มเอง
ค่ะค่ะใช่ใช่
ก็จริงๆก็ตามมูลค่านั่นแหละครับอาจจะมีค่าขนส่งนิดนึงนะครับ
ค่ะ
มีอะไรอีกครับพัดลมนะครับ
พัดลม
ก็พัดลมตัวนี้ทีมงานก็ได้รับ feedback มาจากรอบก่อนว่าเอ๊ะ เพลินช่วงที่เราทำเป็นหน้าร้อนด้วย
ค่ะใช่ ใช่
summer sale รอบนู้นนะครับก็เลยว่าเอ๊ะงั้นเราต้องเอาพัดลมกลับมาด้วยนะครับเพราะก็มีคนแลกเยอะ
ค่ะ แลกเยอะ
พอสินค้าไหนที่มีคนแลกเยอะในแต่ละรอบผมก็จะจัดให้มันเป็น priority ในการที่จะเข้ามาแลกในครั้งถัดไปนะครับ
ค่ะ พัดลมขอแอบดูพัดลมโอ้พัดลมนี้เรามี ไม่เยอะเหลือไม่เยอะแล้วค่ะ
ครับ อ๋อกระซิบมาบอกนะครับว่าเหลือไม่เยอะเพราะ
ใช่
เมื่อกี้ทางน้องอมเพียงกำลังเช็คหลังบ้านแล้วไม่เจอนะครับไม่ใช่ไม่เจอเจอน้อย
ใช่ เจอน้อยเจอน้อยค่ะเหลือไม่เยอะแล้วค่ะพัดลมจริงๆพัดลมเรามีทั้งสีเทาแล้วก็สีฟ้านะคะก่อนแลกเช็คสีดูดีๆว่า เอ้ยจะเอาสีไหน ค่ะ
ขนมปังปิ้ง
ขนมปังปิ้งอ่ะมื้อเช้า
จริงๆตอนนี้มื้อเช้านะครับใครกินกาแฟนะครับหรือไปไว้ในฟาร์มก็ได้นะเกษตรกรพี่ๆเอาไปกิน่ตอนเช้าๆชั่วโมงเร่งด่วน
ใช่ ใช่ใช ขนมปังปิ้งใช้กี่แต้มคะพี่ฟู 1,500
อ๋อ 1,500 อ๋อเพิ่มแต้ม
1,500แต้ม
ใช้แค่ 1,500 แต้มนะครับตัวนี้ก็แลกได้
ค่ะ ใช่
จริงๆของรางวัลมีค่อนข้างเยอะนะครับเพราะผม list เฉพาะตัวไฮไลท์มาให้นะครับ
ใช่ใช่
ทุกท่านลองเข้าไปดูนะครับก็คือการเช็คแต้มการแลกของรางวัลแลกใน LINE นะครับที่ LINE @CPF Feed ออนไลน์นะครับ วิธีการทำให้เป็นนะฮะหรือติดตรงไหนก็แจ้งเข้ามาหลังบ้านนะครับพวกผมก็จะพยายามตอบกลับไปนะครับ
จริงๆวันนี้เหมือนเป็นการแอบเอามาบอกดีกว่าว่าผ่านไปแล้ว1เดือนเหลืออะไรบ้างให้
สิ่ง ใช่
ได้แลกแล้วก็ เผื่อใครที่แบบว่าเล็งอยู่ว่าเอ้ยรอสะสมแต้มเดือนหน้าก่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้แบบอุ๊ยงั้นเรารีบแลกดีกว่าเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
มีคนทักเข้ามานะครับ
ค่ะ
สุดปังทำไงได้ครับอ๋อคุณเอกนะครับเอกครับผมสุดปังนะครับ คุณเอกครับจริงๆครับวิธีการแลกครับ วันนี้ถ้าคุณเอกเข้าไปสมัครสมาชิกนะครับใน @CPF Feed ออนไลน์นะครับใน LINE นะใน LINE
ไลน์แอดค่ะ
ที่ @ R น้องอมเพียงขึ้นแบนเนอร์นิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับ
ค่ะ
@CPF Feed ออนไลน์นะครับแล้วเพิ่มเพื่อนก่อนนะครับแล้วไปลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนก็กรอกเบอร์มือถือแล้วก็รับ OTP นะครับ ฟังดูอาจจะยากนะแต่จริงๆไม่ยากนะกรอกเบอร์มือถือรับ OTP กรอกข้อมูลส่วนตัวนิดหนึ่งก็เป็นพวกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดตัวนี้ทุกท่านจะบอกว่าจะเอาไปทำอะไรนะจริงๆพวกผมจะมีแคมเปญสำหรับคนที่เกิดเดือนนู้นเดือนนี้นะครับก็การตลาดก็วางแผนจะทำนั่นแหละอาจจะต้องรอนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีถามว่าอยู่จังหวัดไหนซื้อสินค้ากับรายไหนนะครับเพราะตรงนี้มันจะมี ผลกับว่าเอ๊ะ จังหวัดนี้จะต้องมาซื้อกับเอเย่นเจ้าไหนนะครับเราก็พยายามจะทำไว้แต่ถ้าไม่มีให้เลือกเป็นอื่นๆแล้วระบุชื่อร้านก็ได้นะครับเดี๋ยวผมก็ไปเพิ่มชื่อร้านให้อยู่ในระบบเองอีกครั้งหนึ่งนะครับ สมัครวันนี้นะครับก็จะได้รับเลย100 point นะครับหรือ100 แต้ม ฟังไม่ผิดนะครับ100แต้มถ้าดูจริงเนี่ย
ค่ะได้เลย 100แต้ม
จริงๆมีค่า100 บาทนะ แต่แค่ว่าเผอิญของรางวัลเรามันต้องมีขยับขึ้นไปนิดนึง
ค่ะ
ก็อาจจะต้องไป บันทึกผลการเลี้ยงของโคนมนิดนึงนะครับหรือซื้ออาหาร CPF นี่แหละที่เรา ที่ร้านเอเย่นที่ร่วมบริการ
ค่ะ
วิธีการจริงเราคือไปร้านเอเย่นนั่นแหละก็คือเราซื้อของเขาอ่ะเราก็บอกเขาหน่อยว่าเอ๊ะขอสะสมแต้มนะครับก็อาจจะกรอก
อือฮึ
สั่งซื้อระบบสั่งซื้อที่หน้าร้านก็ได้นะครับเพื่อสะสมแต้มนะครับก็ตัวแทนจำหน่ายก็จะบริการให้เรานะครับจริงๆเป็นระบบสะสมแต้มแหละตัวนี้ที่เราทำขึ้นมานะครับ
ใช่
หรือถ้าเราอยู่
โหจริงๆคุ้มมากเลยนะคะ
ครับ
แค่ลงทะเบียนใน @CPF Feed ออนไลน์วันนี้ก็คือได้รับไปเลย1แต้ม
ครับ ครับแต่จริงๆ100แต้ม
เอ้ย 100คะแนนนะคะ แล้วทำยังไงถึงจะได้แต้มอีกคะถ้ายังไม่ได้จะซื้อของ
เพิ่มเพื่อน
เพิ่มเพื่อนทำยังไงคะเพิ่มเพื่อนคือการชวนเพื่อนเพิ่มเพื่อนคือการชวนเพื่อนเข้ามาเป็นสมาชิก
ชวนเพื่อน
CPF Feed ออนไลน์กับเรานะคะก็คือสามารถกดชวนเพื่อนจากไลน์ได้เลย
ใช่ ใช่ครับก็ ชวนได้1คนจะได้30แต้ม
โอ้โห
เราชวนได้ทั้งหมด10 คน
เต็มที่ไม่เกิน10คน
10คนนั่นแหละ
ถ้าเชิญ10คนได้ 300 บวกกับแลกเข้าที่เราได้อีก100คะแนนเป็น400คะแนนนะคะจริงๆก็เกือบ
ได้ 300 ใช่ ใช่
จะแลกจริงๆแลกได้หลายอย่างแล้วนะในนั้นน่ะ
400ยังขาดไปนิดนึง
400 จะมีพวกTrue Point True
อ๋อ
จะมีบัตรคะแนนเขาเรียกว่าอะไรนะบัตรเงินสด
ใช่
ของ True Wallet
ก็คือโอนแต้มเป็น True Money ครับ
ใช่
เพราะ True Money เราใช้แต่จะใช้แต้มเยอะนิดนึง
ค่ะ
คือสมมติว่าเราแลก True Money 50 บาทเราต้องใช้แต้ม250แต้มแลกไปเป็น
โอ้
True Money นะครับซึ่งแคมเปญตัวเนี้ย
ค่ะ
ทั้งหมดรอเลยนะเพราะมีคอมเมนต์กลับมาหลังบ้านเหมือนกันว่าเอ๊ะ การตลาดทำไมแคมเปญ True Money มันหมดเร็วจัง
ค่ะ
ต้องยอมรับว่า เศรษฐกิจอ่ะคือเราเอาเงินออกไปใช้
ค่ะเดี๋ยวเช็คให้เลย
เงินได้เลยเนาะเพราะทุกท่านก็คือแปลงแต้มไปเป็นตัวเงินแล้วเอาเงินไปซื้อสินค้าที่อยากได้เอง
เมื่อกี้400คะแนนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เราสามารถแลกบัตรของขวัญโลตัสมูลค่า50 บาทได้เลยค่ะใช้250คะแนนเท่านั้น
ครับ
ค่ะ ยังเหลืออีก150คะแนนใช่ไหมคะเมื่อกี้
ครับ
เราสามารถแลกบิ๊กซีค่ะบิ๊กซีได้30 บาทก็คือใช้150คะแนนค่ะ
บิ๊กซีเนี่ยต้องบอกว่าเป็น e-code
ค่ะ
ก็คือเอาโค้ดเนี่ยบาร์โค้ดไปสแกนที่หน้าเคาน์เตอร์
ใช่ หน้าเคาน์เตอร์ได้เลยค่ะก็อันนี้พวกสินค้าเหล่านี้นะคะก็จะเป็นสินค้า rate ปกติก็คือ rate ในการแลกปกติก็คือว่า
5 แต้ม
5 คะแนนเท่ากับ1บาทค่ะใช่ก็อันนี้ถ้าสมมุติว่าแบบ
ครับ
สมัครเนาะก็
ครับ
สามารถแลกได้สมัครชวนเพื่อน ก็มาแลกอะไรพวกนี้ได้หรือว่าถ้าสมมติว่าเป็นเกษตรกรพี่ๆเกษตรกรที่ซื้อของกับเราอยู่แล้วนะคะก็เพียงแค่เปลี่ยนจากการเดินซื้อที่ร้านมาเป็นการสั่งออนไลน์เนาะก็ได้แต้มเหมือนกันใช่
ครับ ครับผม หรือท่านใดฟังเราไม่ทัน หลังไมค์มาก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะมีทีมงานช่วยตอบนะครับต้อง วันนี้
ก็ทักมาใน LINE แอดได้เลยค่ะ
ใช่หรือท่านใดมาดูย้อนหลังก็ได้เดี๋ยวเราจะมีคลิปสั้นๆจะทำออกไปด้วยอีกทีหนึ่งนะครับว่าแนะนำการใช้งานแนะนำยังไงอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
หรืออาจจะมีช่องทาง TikTok หรือเปล่า
อ่าก็ต้องติดตามกัน
ไม่รู้ว่าเกษตรกรเรามีการใช้งานพวกนี้ด้วยเปล่านะแต่ เราก็อยากจะไปช่องทางต่างๆที่ตอนนี้คนใช้กันเยอะนะครับเนาะก็ต้องติดตามข่าวสารให้ทั่วทัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่เราจะคงไม่ไป IG นะนั่นเป็นวัยรุ่นนิดหนึ่งนะครับ Instagram เนี่ยเราคงจะยังไม่ไปนะครับ
ค่ะ
หรืออะไรอย่างเงี้ย Twitter
ทวิตเตอร์ใช่
เราก็คงยังไม่ได้ไปนะครับเราก็ยังอยู่เป็นแบบ
ค่ะ
mass เป็นโปรแกรมแบบ mass แต่ก่อนนะครับก็คือพวก
ค่ะ
Facebook
YouTube ดูเพลินๆค่ะมีความรู้อะไรอย่างนี้ค่ะ
YouTube Line เนาะ อ่ะเป็นไงบ้างอมเพียงครับวันนี้เราสองคนมาจัดรายการอมเพียงคิดว่า น่าจะมีคนมาติดตามเรานะ
ใช่อูก็มีนะคะมีเนี่ยมีคอมเมนต์
ใช่ก็ต้องขอขอบคุณ
มีคนรีวิวขอบคุณทุกคนที่มา
รีวิวให้เรา
รีวิวให้เราค่ะ
เดี๋ยว คุณเหมียวเหมียวกับคุณเอกนะครับ รบกวนหลังไมค์มาให้แล้วกันที่อยู่จะส่งเดี๋ยวเราขอส่งเป็น
ค่ะ
gift voucher กลับไปให้นะครับ
ค่ะ
ในเมื่ออยู่ร่วมรายการกับเรานะครับตั้งแต่ต้นรายการเลยก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับ
คุณเรนนี่ด้วยได้รับของรางวัลแล้วจริงๆแอบอยากเห็น
อ๋อ 3 ท่านนะ 3ท่านนะ
ได้โพสต์รูปมาไหมคะคุณเรนนี่เดี๋ยวขอเช็คในหน้า Facebook นิดนึง
ไม่ยังไม่ได้โพสต์มา ไม่เป็นไรนะครับก็3ท่านนะครับรบกวนทิ้ง ไม่ได้เราจะไม่โปรโมทอยู่ข้างหน้ารบกวนหลังไมค์ดีกว่าไปที่
ค่ะ
@CPF Feed Online นะครับ
ทักมาในไลน์
ส่งที่อยู่ ส่งชื่อนามสกุล เบอร์โทรที่อยู่ให้เราหน่อยแล้วกัน3ท่านนี้นะครับเดี๋ยวเราจะส่งเป็น gift voucher Lotus 200 บาทกลับไปให้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะที่อยู่ร่วมรายการตั้งแต่ต้นรายการของเราเลยนะครับ
ค่ะ คำทัก เป็นทักมาในไลน์นะคะ
ทักมาในไลน์นะครับอย่าส่งข้อมูลในช่องที่เรากำลังโปรโมทนะเพราะ PDPA นะครับเรื่อง
ค่ะ
ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับนี่อย่าแชร์นะขอหลังไมค์แล้วกันเพราะหลังไมค์เราจะไม่เอาข้อมูลออกไปใช้งานซีซัวนะครับต้องบอกว่าซีซัวเลย
ค่ะ
3ท่านนะครับที่เราได้เกริ่นไปขอหลังไมค์นะครับเดี๋ยวทีมงานจะส่งของรางวัลกลับไปให้นะครับ
ค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับที่อยู่ร่วมรายการกับเราเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับงั้น ผมเพียงครับงั้นเราสองคนก็ต้องขอตัวไปก่อน
ค่ะ ก็แลกแต้มนะคะยังแคมเปญ Mid Year Super Sale นะคะเทศกาลแลกแต้มยิ่งใหญ่ประจำปีนะคะ1แต้มเท่ากับ1คะแนนเท่ากับ1บาทนะคะก็ เริ่มแล้ววันนี้นะคะจนถึง31สิงหาคมเนาะก็ของสินค้าเหลือไม่เยอะแล้วแอบมาบอกดีกว่าเพราะว่าจริงๆเนี่ยผ่านไปแค่เดือนเดียวเองนะคะยังเหลืออีกตั้ง2เดือนเนาะของเราก็
ครับ
อยากจะบอกว่ารีบๆแลกนะคะ ก็ถ้าใครเล็งอะไรไว้หรือใคร plan ว่าเดี๋ยวจะซื้อของเข้าร้าน
ครับ
ก็หรือจะซื้อของเข้าฟาร์มซื้อเลยค่ะ
เพื่อไม่เสียเวลา
<laughs> ซื้อเลยแล้วก็ได้แต้มเลยแล้วก็แลกเลยนะคะ ก็กลัวจะไม่ทันนะคะ ของที่พี่ๆเล็งเอาไว้ก็
ได้ครับ
ประมาณนี้ค่ะ
ถ้าไม่ทันเอาไว้รอบหน้านะครับต้องบอกแล้วว่าแต้มอยู่ได้2
ใช่
ปีนะครับ
ถ้าไม่ทันก็ต้องเป็นรอบหน้า ซึ่งรอบหน้าสินค้าจะเป็นอะไรก็ต้องมารอลุ้นแล้วก็รอติดตามกันอีกทีค่ะ
ครับงั้น ตอนนี้เป็นตอนพิเศษนะครับที่เราสองคนมาอัปเดตนะครับเกี่ยวกับโปร่โมชั่นประจำเดือนไว้ก่อนดีกว่า
ค่ะ ใช ค่ะมิดเยียใช่
เดี๋ยวสิ้นเดือนกรกฎาคมเดี๋ยว
มาใหม่
มาใหม่นะครับ
คุยกันใหม่ค่ะมาอัปเดตกันใหม่ว่าเหลืออะไรบ้าง
ได้นะครับ
ค่ะ
งั้นพวกผมสองคนก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับท่าน
ปิด งั้นลาไปด้วยสปอตวิดีโอสินค้า
เดี๋ยวเราปิดด้วยรายการด้วยสปอตวิดีโอนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีอะไรหลังไมค์เข้ามาได้นะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับ3ท่านนะครับหลังไมค์เข้ามาด้วยนะครับทั้ง3ท่านนะครับ โอเคครับ
ทักใน LINE แอดมานะคะ CPF Feed Online @CPF Feed Online นะคะ
โอเคครับงั้นขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
CPF Feed Point จัดหนักแคมเปญใหญ่ และของรางวัลจุใจกับแคมเปญ Mid Year Super Sale เทศกาลแลกแต้มครั้งยิ่งใหญ่ประจำปี 1 แต้ม 1 บาท กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้อง พบกับบัตรกำนัล บัตรส่วนลด และของรางวัลมากมายกว่า 30 รายการ ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน ถึง 31 สิงหาคม 2565 นี้เท่านั้น แลกเลยวันนี้ที่ Line @CPF Feed Online สะสมแต้มกันได้ที่ CPF Feed Online และ CP Smart Mall CPF Feed Point ยิ่งซื้อยิ่งได้ ยิ่งใช้ยิ่งคุ้ม
เกษตรกรรุ่นใหม่ทันสมัยยุค 4.0